ลองจินตนาการทำให้ฉันนั้นหายไป ไม่ได้พบเจอไม่ได้ยินเสียงกัน แล้วเธอรู้สึกคิดถึงฉันบ้างหรือเปล่าส่วนฉันนั้นอยากให้เธอรู้ มันเป็นเพียงความไม่เข้าใจ ให้เราได้เรียนรู้ และก็รักกันเช่นเดิมแต่ที่เธอเอ่ยคำว่าเลิกกันฉันว่าเป็นอารมณ์ของเธอ ไม่ใช่เธอจะหมดรักก่อนเรา จะห่างจะเหินกันฉันขอเวลา หนึ่งวันจะได้ไหมกลับไปคิดทบทวนอีกที แบบนี้สักหน่อยก่อนจะสาย ลองจินตนาการทำให้ฉันนั้นหายไป ไม่ได้พบเจอไม่ได้ยินเสียงกัน แล้วเธอรู้สึกคิดถึงฉันบ้างหรือเปล่าส่วนฉันนั้นอยากให้เธอรู้ว่า เธอจินตนาการทำให้เธอนั้นหายไป ฉันแทบไม่อยากมีลมหายใจไม่มีเธอ โลกของฉันมันว่างเปล่าแต่โลกที่เธอไม่มีฉัน มันเป็นอย่างไร
นี้เมื่อเช้ามาก็เรามานั่งคุยกันเนาะมาแนะนำตัว แล้วก็เมื่อกี้ก็นั่งวาดรูปกัน
เคยอยากเอ่ยคำลาครั้งหนึ่ง
ก็ทุกคนก็มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีไอเดียของแต่ละคนในการวาดของปอยก็จะเป็น รูปนี้ค่ะ ก็คือจะมีทางที่เราจะต้องได้เดินขึ้นเหมือนกัน แล้วก็มีพระธาตุค่ะ สนุกดีค่ะ
ครับผม
ก็คาดหวังว่าจะได้รู้จักกับ ผู้คนมากขึ้นนะครับ และจะได้ช่วยเป็นส่วนหนึ่งในการประเพณีเดินขึ้นดอยนะครับ ก็ อย่างในเสื้อนะครับ no alcohol ไม่ทิ้งขยะ no smoking no sex ก็คือหลักๆนี้ก็เป็นปัญหามานานแล้วครับสี่เรื่องนี้ก็ปีนี้อยากให้ ถึงว่าจะไม่หมดไปแต่ก็อยากให้มันน้อยลงนะครับ แล้วก็จะดูว่าคือต่อไปก็อาจจะทำว่าตัดได้เลยนะครับ
ดีค่ะวาดรูปเล่นเป็นกลับมาเป็นเด็กอนุบาลเด็ก มัธยม
ครับ
เอาป่ะ
วาดรูปกับอะไรเอ่ย
วาดรูปเกี่ยวกับดอยสุเทพ ตอนแรกว่าจะวาดเป็นเจดีย์แต่ว่า คิดไปคิดมาวาดเจดีย์องค์ใหญ่ๆแล้วก็ อะไรนะมีเขาเรียกอะไรอะ จ้องอะใช่ป่ะใช่จ้องไหมเออนั่นนะแต่ว่าคิดไปคิดมาเอาสิ่งประกอบด้วยดีกว่าเป็นภูเขามาด้วยอะไรเงี้ยแต่ยังวาดไม่เสร็จ
สนุกครับ ถึงแม้วันนี้ไม่ได้เตรียมตัวมาเยอะครับ สภาพอากาศไม่ค่อยเป็นใจช่วงบ่ายนิดหน่อยแต่ก็โอเคนะครับเดี๋ยวไว้คราวหน้า มีโอกาสแล้วมีเวลาเตรียมตัวกว่านี้คงจะสนุกกว่านี้เยอะครับ
นี้ วาดรูปดอยสุเทพเนาะแล้วก็ทาง อยากจะให้ คนรุ่นหลังๆรู้สึกว่าดอยสุเทพเป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะการที่เราจะเดินขึ้นดอยเนี่ยเราไม่ใช่มาเพื่อความสนุกสนานนะคะ มาเพื่อจะรักษาวัฒนธรรม ของเชียงใหม่ให้อยู่ ยั่งยืนไปในอนาคตนะคะ ก็วันนี้ก็มีโอกาสดีที่ได้มา เรียนรู้ศิลปะ ยังไม่เคยเรียนเลยและวันนี้มีอาจารย์ที่เก่งมาก มาช่วยไกด์ให้ อันนี้คือกำลังเริ่มนะคะ เดี๋ยวจะมีภาพเต็มๆ
เพราะรักเรามันมีมากมาย กว่าจะลบคำว่าผูกพันก่อนเรา จะห่างจะเหินกันฉันขอเวลา หนึ่งวันจะได้ไหมกลับไปคิดทบทวนอีกที